นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่ที่เมืองดานัง ขอพร ที่เจ้าแม่กวนอิมนะฮะที่เมืองดานัง นี่เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับวันนี้ ท่องเที่ยวเยอะมากทั้งคนจีนเกาหลีคนไทย
เวียดนามก็มี
ทางเข้า ที่จะไปไหว้องค์พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่ที่เมืองดานัง รูปปั้นนี้มีความสูง 67 เมตรนะครับ ที่ชาวเวียดนามสร้างรูปปั้นนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนนะครับ ที่เมืองดานังเนี่ย จะพบกับพายุตลอดเลยนะครับชาวบ้านก็ออกไปทำประมงไม่ได้
น้ำท่วมตลอด
จน ตั้งแต่แล้วก็เริ่มมีการสร้างเจ้าแม่กวนอิมนี้ขึ้นมานะทำให้พายุเนี่ย
ไม่มีเลย
หายไป ไม่มี พายุนี่ก็ไม่มีนะฮะอันนี้นะ
ไม่ท่วม
ก็เลยถือว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ เป็น อันดับ แต่ว่าวัดเนี่ยมี3วัดนะฮะวัดแรกอยู่ที่ เขาหินอ่อนนะฮะอันนี้เป็นวัดที่2นะฮะวัดที่3ฟังไกด์ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกัน วิธีการขอพร องค์พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ขององค์พระเจ้าแม่กวนอิม
อันดับแรกก็
ไกด์บอกว่าให้ยืนใช่ให้ยืนตรงพนมมือไหว้ปกติเรานี่แหละนะแล้วก็ก้มลงกราบแล้วก้มลงแล้วก็อธิษฐานตามสิ่งที่นั่นได้เลยนะคะ
ก้มลงกราบ คือขอได้ทุกอย่างที่นี่นะ
ใช่ไม่วิน
ตรงนี้เราก็เข้ามาขอพรได้เหมือนกันนะครับ มีพระพุทธเจ้าด้วย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันกันก่อนครับ ตอนนี้เราก็ แวะกินข้าวกลางวันกันนะครับ ที่เมืองดานัง ก็อยู่ชั้น2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรกินกัน ซึ่งเราก็ยังอิ่มตั้งแต่เช้ามาเลยนะ ก็ต้องกินอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ 11 โมงนะฮะเมื่อเช้ากินอาหารโรงแรมมาแล้วก็ยังไม่ 11 โมงก็กินอาหารเที่ยงแล้ว โอ้โห โอ้แอร์เย็นเลยครับที่นี่ สบายมากเลยตรงนี้6 คนครับขอบคุณครับ ไปดูอาหารกันนะครับ อาหารนี่ โอ้ หน้าตาเริ่มดีขึ้น อันนี้อาหารมื้อนี้นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลัง เสียโอ้อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์แล้ว นี่ฮะอาหารวันนี้นะครับ ก็ปูผัดซอส ปลาหมึก หอยตลับเหรอ กุ้ง อันนี้หมึกอะไรหอยเลยนะ
เหมือนหอยนางรมแต่ว่า
หอยนางรม ก็ผัดปลาหมึกนะฮะ
หอยนางรมบ้านเรา มัน
เอา นี่ โอเค อันนี้
แกงเปรี้ยวหวานครับ
แกงเปรี้ยวหวาน
แกงเปรี้ยวหวาน
มันเป็นต้มยำเวียดนามครับ แต่รสชาติมันจะเป็นเปรี้ยวหวาน
ปูผัดซอสอ๋อก็คือแกงต้มยำเวียดนาม นี่ครับ อาหารมื้อนี้ บริษัททัวร์จัดให้นะครับ หลากหลาย ซึ่งก็ไม่รู้จะมีแรงกินหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บานาฮิลกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะอลังการขนาดไหน ไปครับ